เบรกชะลอได้นะคะเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอได้เล็กน้อย
อืม
เออถ้ามันไหลเร็ว เอานุ่มๆมันจะได้ไม่กระแทกปึ๊บปึ๊บ จ้าโอเคสวย ค่อยๆค่อยๆคืนดูซ้ายด้วยนี่ซ้ายเบียดเปล่า อืม อ่ะเลี้ยวขวา ชะลอดีๆสวยๆรถเราคันใหญ่อยู่ในซอยแคบอ่ะต้องดูดีๆอ่ะ ถึงปากซอยแล้วนี่ รถถึงปากซอยค่อยๆค่ะค่อยๆหาจังหวะในการเลี้ยวด้วย
อืม
อ่ะมองช่องไหนคะช่องขวาค่ะมองช่องขวาพอพอไหม พวงมาลัยพอไหม
น่าจะพอ
อ่ะพอแล้วก็อย่าไปเพิ่มค่ะไม่ต้องแถม <laughs> เออเอาคืนมา เออเลี้ยงคลัตช์ไว้แล้วทำไงคะคืนเบาๆ เออคืนให้ตรงเบาๆสวยๆมองทาง โอเคไหมสวยไหมนี่ เลี้ยวได้มีรถจอด เราก็ยังเลี้ยวได้ต้องเลี้ยวให้ตรงไม่ใช่ไม่เอียงไปหารถเขานะครูแต่เอียงขวาแทน <laughs> ตรงที่ไหนล่ะ เออเอาดีๆเอาสวยๆงามๆ พอออกถนนถ้าเราคิดว่าเราอยากขับรถเป็นเนี่ยออกถนนมันก็ต้องตรงค่ะ เซซ้ายเซขวาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเลี้ยวมาไม่เซแล้วเข้าหารถเขานะ เออแต่เซไปอีกทางนึง อ่ะทีนี้หันหน้ารถไปทางขวาใจเย็นใจเย็นมองทางไหนคะมองซ้าย ซ้ายว่างไหม ไปอีกนิดนึงจะได้เห็นไปอีกนิดนึงจะได้เห็นไปอีกนิดนึง เออโอเคอ่ะเห็นแล้วทำไงเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเอาดีๆสวยๆจ้า เลี้ยวสวยๆจะได้คืนง่ายๆปล่อยมือหลวมๆปล่อย พี่ปล่อยคลัตช์เยอะพี่คืนไม่ทัน
ปล่อยคลัตช์เยอะนะ
เออพี่คืนไม่ทัน
พี่ต้องรองเท้าวะคุณครู เกี่ยว
ไปโทษรองเท้าอีกแหละเท้าพี่นี่แหละ เท้าพี่ปล่อยเยอะไง เออพี่ไม่เหยียบให้มันนิ่งๆไงต้องเหยียบคลัตช์ไว้นิ่งๆอ่าเหยียบใช่เหยียบคลัตช์นิ่งๆพี่ไปปล่อยเพิ่มนี่แหละ
ต้องเหยียบให้มัน
เอออ่ะเหยียบคลัตช์ไว้จ้าสวยๆสวยๆนี่เลี้ยว เลี้ยวสวยๆ อ่ะปล่อยมือหลวมๆปล่อยหลวมๆปล่อยหลวมๆ การที่เราเลี้ยงคลัตช์คงที่มันทำให้รถวิ่งคงที่ด้วย แต่ถ้าเราปล่อยคลัตช์ขึ้นมาพอดีแล้วเราไปปล่อยคลายขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยให้มันให้ให้คลัตช์คลัตช์มันดีดเท้าเราไงแล้วเราไปปล่อยให้มันดีดขึ้นมา มันดีดเท้าดันเท้าเราขึ้นมามันก็เลยไปเหยียบคลัตช์สุด เหยียบคลัตช์สุดค่ะไปเลี้ยว เลี้ยวอีกทีแล้วเลี้ยวสวยๆเลี้ยวอีก เหยียบคลัตช์สุดไหมแต่เบรกไหม เบรกไหมเบรกได้ไหมเออมันไหลเร็วเกินไปก็เบรกได้ชะลอได้ เออจะได้ไม่กระแทกแรงจะได้คืนทันเห็นไหม ชิดซ้ายมา ชะลอหน่อยเด้อเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกหน่อย มันไหลไวเกินไปเลี้ยวไม่ทันอ่ะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาจ้ะอ่ะเลี้ยวหันหน้ารถไปมองช่องขวาค่ะ มองช่องขวาช่องขวา เลี้ยงคลัตช์ไว้ใจเย็นๆ เออเอาเลี้ยวเพิ่มไหม ช่องขวาช่องขวาหน้ารถไปช่องขวาไหมอย่ามองหัวรถค่ะเหยียบคลัตช์สุด คืนไปไว ยิ่งคืนไม่ทันก็ยิ่งต้องคืนไว เออ ไม่ใช่คืนไม่ทันแล้วก็ปล่อยให้รถวิ่งไปแล้วแล้วค่อยค่อยๆคืนไม่ได้คืนไม่ทันเนี่ยมันต้องค่อยๆคืนไม่ได้ ถ้าคืนไม่ทันต้องรีบคืน แต่ถ้าคืนทันก็ค่อยๆคืนเราก็ต้องคุมรถให้ดีๆก่อนสวยๆก่อน อ่ะ อย่าไปเบียดซ้ายค่ะเดี๋ยวทับก้อนหินก้อนอิฐเอาสวยๆ ขับเกียร์ธรรมดามันมันยากตรงนี้แหละยากตรงที่เราต้องเลี้ยงคลัตช์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะอย่าลืมนะคะเหยียบคลัตช์สุด เท้าขวาแตะเบรกหันหน้ารถไป ชะลอไว้แล้วหันหน้ารถไปทางขวาเราจะเลี้ยวทางไหนเลี้ยวขวาหันขวาเลี้ยวซ้ายหันหน้ารถไปทางซ้ายนี่เราจะเลี้ยวขวา อ้าวไม่เบรกแรงค่ะปล่อยคลัตช์ขึ้นไปใจเย็นๆมาเอาขึ้นมาดูรถสิขึ้นมาเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาเบา
ๆ เลี้ยงคลัตช์ไม่ขึ้น
อ่ะพี่ไม่ปล่อย เพราะพี่กลัวปล่อยเยอะพี่ก็ปล่อยน้อยไงอ่ะเลี้ยวเลี้ยว ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องหมุนแล้วค่ะรถเลี้ยวแล้วนี่อย่างเงี้ยรถเลี้ยวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเลี้ยวอีกมันไปเลนขวาแล้ว เราต้องดูด้วยนะว่ารถเรากำลังไปไหน เออ ช้าๆค่ะหมุนพวงมาลัยช้าๆเราหมุนเป็นความเคยชินแล้วนะเนี่ยไอ้หมุนเร็วๆเนี่ย คือเราติดหมุนเร็วๆ จริงๆเรา คือมันเป็นความมันทำเป็นความเคยชินไปละ
อืมใช่
เราต้องฝึกใหม่ค่ะฝึกหมุนดีๆให้เรารู้สึกว่าเออเราคุมมันได้หรือยัง อ่าเลี้ยวขวาหมุนกว้างๆชะลอไปด้วยชะลออันดับแรกชะลอรถก่อน ด้วยการเหยียบคลัตช์ เออเสร็จแล้วเลี้ยงคลัตช์ไว้ อย่าเหยียบเบรก อย่าเหยียบเบรกอ่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายบ้างนะคะเลี้ยวขวาไปช้าๆก่อนช้าๆเหยียบคลัตช์เป็นไงพี่ปล่อยคลัตช์เยอะแล้วพอมันพุ่งไปพี่เหยียบคลัตช์สุดมันก็ไม่มีประโยชน์นะ พี่ปล่อยคลัตช์เยอะแล้วเหยียบคลัตช์สุดมันก็พุ่งไปแล้วไง
อ๋อไม่
พี่ต้องปล่อยคลัตช์น้อยๆเอออ้าวไม่ทันแล้วค่อยเหยียบคลัตช์สุดแต่อันเนี้ยพี่ปล่อยมันพุ่งไปก่อนกลัวมันไม่วิ่ง
ไม่ได้
ปล่อยคลัตช์เยอะเสร็จแล้วมาเหยียบคลัตช์สุดเนี่ยมันจะทำให้พุ่งพุ่งจอดพุ่งจอด เออ พี่ต้องเลี้ยงคลัตช์ให้มันพอดีคงที่ไว้ ถ้าการเลี้ยงคลัตช์แบบนี้ คลัตช์จะไม่ไหม้นะ คลัตช์ไหม้ก็คือเราปล่อยคลัตช์ คือปล่อยคลัตช์ด้วยแล้วเหยียบเบรกด้วยกับปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์น้อยแล้วเหยียบคันเร่งเยอะอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราปล่อยคลัตช์อย่างเดียวแบบนี้คลัตช์จะไม่ไหม้นะคะ มันไหม้ไม่ได้ เพราะเราทำให้มันเคลื่อนที่ได้ด้วยคลัตช์เป็นปกติธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เหยียบคลัตช์สุดไหมนี่กระแทกไหมเหยียบคลัตช์แต่เบรกชะลอเบาๆกระแทกเนิน อืมเอาดีๆ อืมเอา smooth smooth สวยๆปรับเลยให้ตรง จ้าให้ตรงทางดีๆ พี่ฝนอย่างเนี้ยพี่ฝนเรียกว่าไม่มีพื้นฐาน
อืม
<laughs> แค่แค่แค่
ใช่
คือเราแค่ทำให้มันวิ่งได้อะแต่เราควบคุมเราไม่ได้
ถูกต้อง
ถ้ามีคำว่ามีพื้นฐานเนี่ยหมายถึงว่าต้องต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเป็น ทีแรกพี่ฝนเหยียบคลัตช์ <laughs> เหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์แล้วเหยียบเบรกด้วย อ่าผิดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกียร์ไม่ตรง
เออ
ใส่เกียร์ก็ผิด
ใช่
อ่าหมุนพวงมาลัยไขว้มือเลี้ยวไม่ตรง
อืม อืม
คือเลี้ยวไม่ทันอะเนาะทีแรกเนาะอันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
อืม อืม อืม
แต่พี่ฝนน่ะสมัครเรียนเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าบ้านอ่ะแล้วทางนี้ทำไงคะเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอ
อืม อืม
เบรกชะลอเบรก
อืมอืม
อย่าให้เลยหน้าบ้านเราค่ะ
อืม
จ้าเราจะเลี้ยวเข้าบ้านเหมือนเลี้ยวเข้าซอยหรืออยู่บนถนนใหญ่เราก็ต้องชะลอแบบนี้
อืม อืม
อ่าเสร็จแล้วพอเราถึงปากซอยค่ะ ให้ถึงปากซอยดีๆก่อนนะ
อืมเอาไปถึงปากซอย
อืม มันยังไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อันเนี้ยให้ถึงปากซอย
อืม
ถึงปากซอยแล้วทำไงคะ
อืม
ค่อยๆ
อืม
ค่อยๆเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยวใจเย็น
อืม
ใจเย็นใจเย็น
อืม
พอเลี้ยวเข้าไปต้องเข้าเลนไหนคะ เอ้าเนี่ยไม่เย็นนะเนี่ย
เลนซ้าย
นี่พุ่งเข้ามาเลยเนี่ย
เลนซ้าย
อ่ะเดี๋ยวพี่ก็คืนไม่ทันเลี้ยว
เออ
เออ ชนรถเขานะ
อืม
ชะลอ
เบรก
เออพี่ก็ปล่อยคลัตช์เยอะเลี้ยวไว
เบรกไหม อ๋อคือปล่อยคลัตช์เยอะอีกใช่ไหมอืม
<laughs> เอาพี่ก็รู้ว่าปล่อยคลัตช์เยอะเห็นไหมพี่ทำมัน พี่ทำจนมันเป็นไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย
ใช่
มันเป็นความเคยชินไปแล้วเนี่ย ปล่อยตามความเคยชินแล้ว แล้วเมื่อไหร่พี่จะคุมรถได้ล่ะ
อืมต้องปล่อยนะไม่
เออ แล้วพี่พอพี่ไปออกถนนใหญ่แล้วพี่ต้องค่อยๆตามเขาไปอ่ะ พี่ไม่ขับไปชนรถคันข้างหน้าเขาแล้วเนี่ย
อืมใช่เพราะ
นะมันพุ่งไปอ่ะ ปล่อยคลัตช์เยอะปล่อยคลัตช์เยอะมันก็พุ่งไปแล้วเลี้ยวไปชนคันข้างหน้าเขาไง
เออ
คันข้างหน้าเขาเลี้ยวช้าๆ
ใช่
เออเขาไม่ได้เลี้ยวไวเหมือนเรา อ่ะไปถอยหลังใส่เกียร์ถอย
อืม ถอยหลัง
พี่ฝนนะเรียนสมัครเรียนแค่วันเดียวห้าชั่วโมงมันน้อยไป แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่ฝนอยากรู้พื้นฐานใช่ไหม
อืมใช่ใช่
อยากรู้พื้นฐานว่ามันถูกมันมันถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วเรามันไม่ถูก <laughs> ถึงได้สมัครเรียนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> อ่ะไปถอยหลัง
ใช่
อ่ะวางกระจกซ้ายจ้ะวางกระจกซ้าย จ้า
อืม
แล้วพอท้ายถึงปากซอย
อืม
ชะลอไว้นะจ๊ะเหยียบคลัตช์ไว้ ถึงปากซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะเอาถึงแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วหมุนซ้าย ซ้ายหมดนะคะ เออเหยียบคลัตช์สุดหน่อยเหยียบคลัตช์สุดหน่อยเลี้ยวเลี้ยว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออเลี้ยวซ้ายมาเหยียบคลัตช์ไว้นะ
อืม
หมุนให้สุด
อืม
จ้า เหยียบเบรกไม่ให้รถไหล
อืม
อ่ะปล่อยคลัตช์ขึ้นมาใหม่น้อยๆ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาใหม่น้อยๆแล้วก็เลี้ยงคลัตช์ไว้ช้าๆช้าๆเลี้ยงคลัตช์ใจเย็น
อืมอืม อืม
อย่าเลี้ยงเบรกนะ
อืม
ใจเย็นรถตรงให้รถตรงเลยรถตรงรถจอดมองกระจกข้างไว้ค่ะ
อืม อืม
ข้างหลังมีรถมาไหมอ่ะโอเคตรงแล้วตรงย่าง
อืม
หยุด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 อ่ะปล่อยคลัตช์ขยับใหม่ได้
ยากอีกนิดนึง
ปล่อยคลัตช์เบาๆขยับรถใหม่ได้ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาเร็วไม่ให้รถไหลนะ
อืม
อีกนิดนึง อีก เอาเอาเอาสวยๆสวยๆพอดีแล้วเหยียบคลัตช์สุดเหยียบเบรกเบรก
อืม
เบรก
อืม
เบรกไว้ไม่ให้รถไหลอ่ะเสร็จแล้วคืนพวงมาลัยยังไงกี่รอบ
อืม
เออ
สองรอบ
วิธีการหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันไม่สวยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาเอาตอนนี้เอาให้หมุนถูกก่อนว่ามีกี่รอบนะคะ
อืม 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 ค่ะ
เดี๋ยวครูจะสอนสาวพวงมาลัยเพราะว่ารถพี่รถคันนี้เป็นรถกระบะนะคะเป็นมิตซูบิชิไททันนะคะ
อืม อืม อืม
เป็นกระบะ แล้วมันหมุนพวงมาลัยยากนะพวงมาลัยมันหนัก
อืม
เดี๋ยวครูสอนวิธีการสาวเอาทีละอย่าง
อืม
เอออันนี้เอาให้รู้รอบพวงมาลัยก่อนเพราะปกติแล้วไม่ไม่รู้คืนพวงมาลัยตรงเสร็จแล้วพอวิ่งอ่ะไม่ตรง
อืม
เอออ่ะเปลี่ยนเกียร์ค่ะเกียร์หนึ่ง เออโอเคอ่ะน่าเห็นไหมเปิดสัญญาณไฟอ่ะเลี้ยวออกค่ะหลบรถครู
อืม
เดี๋ยวชนรถครูเอารถเอารถออกไป
บทครูนี่จะออกไหมเนี่ยวันนี้
เอาเลี้ยวออกไปแล้ว นี่แหละค่ะมันจะออกรอบนี้แหละ
ห้าหกนะห้าศูนย์ห้าหก
อืม เก้าห้าหกนี่แหละ
พรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้ผมจะออก
เก้าห้าหกนี่แหละ
เก้าห้าหกแย่
งวดนี้ อะไรช่วงนี้เก้ามาแรง
เออเก้าห้าหก
มีแต่เก้า สวยอ่ะไปไม่กระตึกกระตักนะคะไปขับไป มีเวลาวันเดียวใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ถึงได้เรียนวันเดียวเพราะว่าพี่ฝนหยุดแค่วันเดียว ก็อยากรู้พื้นฐานเพราะเกียร์ธรรมดามันยากฝึกเองเมื่อก่อนสมัยก่อนเคยไปเรียนก็พี่ฝนก็บอกว่าก็เหมือนนั่นแหละครูสอนไม่ได้สอนอะไรสอนให้ขับวนอยู่ในสนามคนเดียว ก็ไม่มาบอกเราว่าเราต้องทำอะไรยังไงแต่ว่าใบขับขี่ก็คือหมดอายุไปนานแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะไม่ได้ไปต่อเอาไว้พอมาตอนนี้จะขับรถก็ไม่มีใครสอน แต่ถ้าไปโรงเรียนก็เหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้อีกก็ได้แต่ใบขับขี่ถ้าพี่ไปเรียนโรงเรียนนะณตอนนี้พี่ก็จะได้ใบขับขี่อีกรอบนึง อ่ะพี่เหยียบคลัตช์สุดเหยียบคลัตช์สุดใส่เกียร์สอง จะเบาๆนะคะใจเย็นโอเคสวยอ่ะไป ต้องใจเย็นๆเวลาขับรถ ไม่รีบ อ่ะเหยียบคลัตช์สุดโอเคดีมากนะนะคะ อืม อืม ไป อ่ะถึงทางแยกอ่ะมาเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายมาหมุนซ้ายมา เลี้ยวซ้ายมาดูทางนะคะเลี้ยวซ้ายมา เลี้ยงคลัตช์ไว้ไม่ให้รถพุ่ง ไม่ใจร้อนไม่อ่าใจเย็นๆใช่เอาเลี้ยวสวยๆ smooth smooth เลี้ยงคลัตช์ไว้เหยียบคลัตช์ไว้ ขึ้น โอเคเวลาหัดห้ามให้รถพุ่งนะคะเวลาเลี้ยว ฝึกเลี้ยงคลัตช์ไว้ค่ะเราจะได้จอดเป็นเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกเบาๆได้ค่ะเอาเลี้ยวสวยๆเลี้ยวสวยๆค่ะเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกได้นะคะถ้ารถมันไวเกินไปเพราะอะไรเราเลี้ยวทางแคบค่ะ เออเลี้ยวเข้าซอย เลี้ยวเข้าซอยกับเลี้ยวออกซอยไม่เหมือนกันถ้าเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยต้องชะลอเหยียบเบรกไว้นะคะแต่เบรกไว้ได้เล็กน้อย จะเอาสวยๆ อืม อืม ชิดซ้ายด้วยเราจะเลี้ยวอีกนะคะเอาสวยๆขึ้น เอารถให้อยู่เร็วเนี่ยรถเซ
อื
เบรก
ม
เออไม่ใช่แบบเอ๊ะรถเซรถไหลแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไป ยังไม่ชนยังไม่ชนอย่างงี้ <laughs> ไม่ได้ ไม่เอาอย่าเออรถมาเปิดสัญญาณไฟไว้แล้วเขาจะได้รู้เราไปไหนจ้า
อืม อืม อืมอืม
ไม่ใช่เอ้ยยังไม่ชนยังไม่ชน เอาดีๆเอาชิดขวาแล้ว จ้าเอาชิดขวานะคะนี่ดู เดี๋ยวเข้าซอยแคบที่มีรถจอดนะคะเกียร์ธรรมดานะ เอออ่ะคืนอย่างเงี้ยรถข้างหน้ารถเข้าซอยได้เราต้องค่อยๆทยอยคืนแล้วต้องเลี้ยงคลัตช์ไปด้วยนะคะในระหว่างนี้เหยียบคลัตช์ไว้คืนล้อให้ตรง ค่อยๆพี่ฝนสวยๆเอาดีๆสมมติโอเคเห็นไหมคะรถก็แค่ขยับเคลื่อนไปก็พอแต่ที่แรกพี่ฝนปล่อยคลัตช์ขึ้นมาเยอะเวลาเลี้ยวก็เลยเลี้ยวไม่ทันคืนไม่ทันสำหรับคนที่ดูนะ ครูว่าอาการเดียวกันหมดแล้วค่ะ <laughs> ถ้าหัดเองคือปล่อยคลัตช์มาแล้วก็เลี้ยวคืนไม่ทันปล่อยคลัตช์เยอะ เลี้ยวออกหน้าบ้านก็ไม่ได้ตอนที่แรกเลี้ยวออกหน้าบ้านมาแล้วมันพุ่งออกมานะคะเราก็หมุนไม่ทันรถก็เซไปเซมา จ้ะระวังชนหินอ่ะเปิดสัญญาณไฟด้วย เออ การขับเกียร์ธรรมดาเป็นเนี่ยจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกแค่เรามาฝึกนะคะฝึกวิธีการควบคุมรถให้ได้ให้ได้พื้นฐานการขับ เราก็จะไปได้ อ่ะ จ้ะ ดูรถทางซ้ายด้วยซ้ายโอเคเลี้ยวสวยๆไม่ปล่อยคลัตช์เยอะ ไม่ปล่อยคลัตช์เยอะนะไม่ปล่อยคลัตช์เยอะนะ เออจะได้คืนทันดีๆกว้างๆกว้างๆหมุนมือกว้างๆจ้า วันนี้ครูอยู่ที่บางอะไรนะไทรน้อย
ใช่ค่ะ
ไทรน้อยนะคะ นนทบุรี สอนแค่วันเดียวเพราะพี่ฝนสมัครเรียนวันเดียวพี่ฝนไม่ว่าง อยากเรียนกับครูมากโทรหาครูตั้งหลายรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณครูเพน <laughs> อยากเรียน
ครูบอกว่าไม่เอาไม่เรียนไม่ไม่เอา
อยากเรียนกับครูเพน
วันเดียวไม่อยากสอนอ่าเลี้ยวเราเลี้ยวไปอีกวันเดียวไม่อยากสอนมันไม่เป็นนะแต่พี่ฝนก็บอกว่าก็อยากเรียนอ่ะ
อืม
<laughs> ก็อยากเรียนอ่ะวันเดียวก็ได้วันเดียวก็ยังดีเพราะว่าไม่มีเวลา ก็โอเคครูก็มาสอนได้แค่นี้แหละได้พื้นฐานนะคะ ให้พี่ฝนฝึกต่อได้อย่างมั่นใจมากขึ้นว่าเออไอเลี้ยงคลัตช์เนี่ยไอเลี้ยงคลัตช์เลี้ยงคลัตช์เนี่ยมันคืออะไร เวลาเลี้ยวเราต้องทำยังไงเลี้ยวไปไม่ให้ชนเขา เออเห็นไหมนี่รู้แล้วเมื่อกี้พี่ฝนมันยังไม่ถึงปากซอยแล้วพี่ฝนเลี้ยวไปเลี้ยวเลี้ยวไม่ดูรถข้างหลัง นะพี่ฝนไปรอรถข้างหลังอีกแล้ว
อืม
เหยียบคลัตช์สุดตะเบรกแล้วเราก็ไม่รีบด้วยค่ะไม่รีบไม่รีบ
อืม อืมอืม
เออไม่รีบคืนมาชิดซ้ายพี่ฝนจะไปรอรถข้างหลังให้เขาเลี้ยวก่อนเหรอ
อื ม
ไม่ได้
อืมเราก็เลี้ยวอีกได้ไหมเนี่ย
คือ ปรับรถเลี้ยวสิ เลี้ยวค่ะ
เราก็เลี้ยวอีกนะ
เออไม่ต้องสนใจรถเขา รถข้างหลังเขาก็รอเราไม่ล่ะ
อื ม
ใจเย็น
โอเค
เลี้ยวเลี้ยว เราอะเอารถเราไปตามทางของเราให้ได้ให้ตรง เออพอพอเดี๋ยวรถเบียดนะคืนหน่อยลูก
อืม
เออจับไว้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  จ้ามาคืนมา
อืม
อ่าคืนมาไปปล่อยคลัตช์ขึ้นมา
เขาก็จะเลี้ยวตามเราอีกแล้วมั้ย
เอาก็ช่างเขา ช่างเขาไม่เป็นไร เราก็ไม่รู้หรอกเขาจะไปบ้านหลังไหน แต่ก็ไม่เป็นไร
หายไป
พี่ไปของพี่ เออไหมพี่จะมาชนมอทรงมอไซค์นี่แหละสรุปเขาก็ไม่ได้รีบไหมอ่ะเขาอาจจะไม่รีบก็ได้
เออเราก็เปิดสัญญาณ
จ้าเราก็ไปตามทางของเราเห็นไหมเขาเลี้ยวไปแล้ว
เอออืม
เนี่ย ถ้าพี่มัวแต่กังวลรถข้างหลังอย่างเงี้ยพี่ก็จะออกถนนไม่ได้
อืม
เออ อยู่ในซอยหมู่บ้านเองยังกังวลจะให้รถข้างหลังไปก่อนตลอดเลย อ่ะไปเดี๋ยวจ้ะสวยๆจ้ะ เอาสวยๆ รถข้างหลังก็ไม่เกี่ยว
อืม
นึกถึงความเป็นจริงสิเราเราขับมาช้าเราขับมาเนี่ยแล้วมีรถคันหน้าขับช้าๆอยู่อะเราจะแซงไหมอะ ตรงทางแยกพี่แซงไหม
ไม่แซงหรอก
เออนั่นสิไม่มีใครแซงเพนก็ไม่แซง เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราต้องทำคือเราเลี้ยวไปให้ตรงตามทางของเราไม่ให้ชนกับใคร แล้วเขาก็จะตามเรามาเอง
อืม
อืม เราอ่ะชอบคิดว่าเราขับไม่เป็น เราขับช้าเดี๋ยวเขาจะด่าเอาไหมนู่นนี่นั่นเนี่ยเราคิดไปเอง เราคิดไปเอง จริงๆเขาก็แค่รอเรา เอาคุณไป ฉันจะได้ไปบ้างอย่างเงี้ย แต่เรากลับไปกังวลแล้วไปจอดไม่ยอมไป
อืม
เออเดี๋ยวอ่ะเลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่ง
อืม
จ้ะเอาสวยๆ